MC Family Run Run for Future Run for Charity
สวัสดีทุกๆคน พร้อมกันหรือยังครับสำหรับกิจกรรมที่ทุกคนรอคอย
กับกิจกรรม MC Family Run ครั้งที่ 4
เตรียมตัว เตรียมใจ เตรียมร่างกายกันให้พร้อม เพื่อมาสนุกและท้าทายจิตใจไปด้วยกัน
MC Family Run ครั้งที่ 4 จัดขึ้นโดยโรงเรียน montfort วิทยาลัย
เพื่อให้พวกเราได้มาร่วมกันออกกำลังกาย
สนุกไปกับบรรยากาศการวิ่งที่สดใส
และยังได้ร่วมกิจกรรมที่ดีต่อสุขภาพไปพร้อมๆกัน
มาร่วมสร้างกิจกรรมที่ดีร่วมกับเพื่อนๆและครอบครัวในวันงาน
งานจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายน 2567 ที่โรงเรียน montfort วิทยาลัย ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าเป็นต้นไป
โดยเราสามารถเลือกระยะทางที่เราจะวิ่งได้ตั้งแต่ 5.8 และ 7.3 กิโลเมตร
ทุกระยะทางจะมีการดูแลอย่างใกล้ชิดจากทีมงาน และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัยและความสนุกสนานของทุกๆคน
ไม่ได้มีแค่ความสนุกเท่านั้นนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาร่วมงานจะได้รับอะไรบ้างคะเอ็ม
ทุกท่านที่เข้ามาร่วมงานนะครับ จะได้รับเสื้อที่ระลึกเหรียญรางวัล แล้วก็มีอาหารมากมายในงานอีกด้วยครับผม
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีรางวัลพิเศษสำหรับผู้ที่ทำเวลาได้ดีที่สุดในแต่ละรุ่นด้วยนะคะ
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์ประสบการณ์และสุขภาพที่ดีไปด้วยกันในงาน MC Family Run ครั้งที่ 4 ในวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายน 2567 โดยทุกท่านสามารถดูรายละเอียดและลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ของโรงเรียน www.montfort.ac.th แล้วพบกันนะครับ
MC Family Run Run for Future Run for Charity
MC Family Run Run for Future Run for Charity.